เขาก็จะมีเนี่ยมันจะมีสองคอกเห็นไหมเล็กกับ เล็กกับ นะ
ครับ
มีสองรุ่น
<laughs> สองแม่ไง
ใช่ก็สองแม่ของเขานี่แหละ
<laughs>
เขาจะมีสองรุ่นใช่ไหม
ครับ
หนู มี เนี่ยทั้งหมดมันประมาณสามคอกนะคือมันจะมีรุ่นใหญ่นู่นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะมีรุ่นขนาดนี้แล้วก็จะมีเนี่ยที่ออกใหม่เนี่ย
อืม
พี่เลยไม่ยังไม่ได้แยก ยังไม่ได้แยก
ตัวใหญ่อะน่าจะถึงเดือนเนาะ
เดือนหนึ่งแล้วค่ะตัวใหญ่รุ่นนี้คือเดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ ประมาณ20 วันตอนนี้ก็ ประมาณ10 วันได้เนี่ยเกือบ10 วัน ตัวเล็กเนี่ย สามรุ่นอะในเนี้ย
อืม
คือตัวถ้าได้แบบเนี้ยคือตัวผู้ผสมเก่งเนี่ยเก็บรักษาไว้ดีๆเลย
ครับ
ถือว่าเขาโอเคอยู่ สามรุ่น ก็คือเราเลี้ยงสองแม่ใช่ไหมเหมือนแม่หนึ่งออกแม่หนึ่งออกแล้วก็อีกแม่หนึ่งออกแล้วก็อีแม่ที่ออกหนูเดือน หนึ่งเนี่ยออกอีกรอบนึงมันก็เลยเป็นสามรุ่น ในบ่อ
ในบ่อเดียว
ใช่ใช่ในบ่อเดียวมันก็ สอง
สองเหรอ
ใช่
อ๋อมันออกทันกันนะ
ใช่มันออกไอ้นี่กัน อืม นิดนิดอืม ดูดิเขาเนี่ย ข้างใน ดูดิ เยอะเยอะเยอะแยะ มันสามรุ่นสามรุ่นเนี่ยพี่ก็เลย แต่เขาดูแล้วเขาช่วยกันเลี้ยงลูกดีพี่ก็เลย
ครับ
มันไม่กินไม่อะไรกันด้วยก็เลยโอเค รุ่นเล็ก
สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับ วันนี้ก็จะมาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ วันนี้ก็จะอยู่กับพี่ปุ๊พี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลี้ยงหนูมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณน่าจะ4 ปีกว่าได้ละ
4 ปีเนาะ
ใช่ใช่
อืม คือเป็นมายังไงถึงได้มาเลี้ยงหนูครับ
คืออันดับแรกเลยพี่อ่ะดู ไอรายการทีวีอะเนาะกบนอกกะลาเงี้ยปี53
ครับ เลี้ยงหนู
ปี53ก็เลยเหมือนประมาณว่า ชอบ เออไอเดีย
ครับ
บ้านหนองขามนะเขาเลี้ยงใส่กรงเนี่ยเขามีรายได้ส่งลูกเรียนได้เงี้ย
อืม ครับ
แล้วพี่เป็นคนกินหนูด้วยก็เลยแบบเฮ้ย ทำไมเขาทำได้เราก็ทำได้เนาะเราก็เลยลองโดยการให้ชาวนาแถวๆเนี้ยเขาจับหนูมาให้จับมาให้เลี้ยงแบบมาทดลองเลี้ยงอะนะเลี้ยงอยู่เป็นปีนะ
อืม เลี้ยงเป็นปี
ใช่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็เลยว่าไม่เอาละหนูเล็กๆอ่ะเขาจะขุดลูกหนูว่าลูกหนูมาให้เราเลี้ยงเราบอกว่าไม่เอาละ
อืม
ไม่ไหวมันตายเลี้ยงยังไงก็ตายก็เลย อาจับพ่อแม่พันธุ์มาให้แล้วกัน
อ่า
ให้ตัวละ100
ครับ
เขาจับให้พี่คู่หนึ่งพี่ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นอะมาเรื่อยๆเลย
อืม อืม
เริ่มมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ค่อยๆคอกแรกที่พี่ได้รู้สึกจะ8 ตัว
8 ตัวเนาะ
ใช่
คือจากคู่แรก
ใช่จากคู่แรก8 ตัวแล้วก็ผสมเองเรื่อยๆอ่ะผสมผสมผสมเรื่อยๆใช่
ครับ ที่ชาวบ้านจับมาขายให้นี่นะ ไม่ได้ไปซื้อมาจากไหน
ไม่ได้ไปซื้อคือขอไปขอให้เขาไปขอให้เขาจับมาให้เขาก็ว่าพี่บ้าพี่
อืม ครับ คือพี่ดูจากไหนบ้างในการผสมในการดูลูกในการดูแม่มันอะไรยังไงอ๋อ
ดูแค่กบรายการกบนอกกะลาอย่างเดียวเพราะตอนนั้นมันยังไม่กว้างขวางเหมือนสมัยนี้นะมันแบบค่อนข้างน้อยแต่ปัจจุบันใช่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างเยอะละ
ครับ อืมอืม ค่อนข้างแคบเนาะ ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ ขายไปเรื่อยเนาะ
ใช่มันพอแบบว่าบางทีคือคนมาดูเนี่ยเขาก็อยากได้ใช่ไหมอยากได้ก็เลยแบ่งให้เขาไป
อืม ครับ อืม
แบบราคาถูกๆไม่ได้แพงอะไรมาก
ครับ คือความคิดของพี่นี่คือ ไม่ได้ตั้งใจที่จะขายเป็นอาชีพเนาะ
ใช่ไม่
คือตั้งใจที่จะเลี้ยงไว้กินแล้วก็ขาย เล็กๆน้อยๆเป็นหนูเนื้อไป
ใช่คือเราหนูเนี่ยเลี้ยงเนี่ยไม่ยาก
อืม
เพียงแต่ว่าปัจจัยหลักของการเลี้ยงหนูเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบหนูไหม
ครับ
ถ้าเราชอบหนูเราถึงเลี้ยงได้
อืม
เพราะว่าถ้าใจไม่รักเนี่ยเลี้ยงไม่ได้ถ้าเราอยู่กับหนูแล้วเรารู้สึกมีความสุขปุ๊บเนี่ยเราจะเลี้ยงหนูได้
ครับ อืม
เหมือนกับบางคนชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเงี้ย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยเราจะเลี้ยงได้เพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นอาหารแค่นั้นเอง
อืม อืม ต้นทุน สูงไหมครับในการเลี้ยงหนู
ต้นทุนถ้าบอกว่าหนูนี่ต้นทุนสูงไหมสูง
สูงเนาะ
สูงมาก
อืม
เพียงแต่ว่า เรามีวิธีการจัดการยังไงให้ต้นทุนที่มันสูงเนี่ยมันต่ำลง
ครับ
หนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยคือต้นทุนหนูเนี่ย นอกจากพ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยคืออาหารเนี่ยเป็นหลักเลย
ครับ
อาหารนะทำยังไงเราจะลดต้นทุนอาหารลงมาได้เราก็ต้องมีวิธีในการจัดการระบบของเรา
อืม ครับ
เพราะถ้าไม่งั้นปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่สามารถขายหนูราคาที่ชาวบ้านธรรมดาหรือว่าคนทั่วๆไปจับต้องได้เลย
ครับ คือพี่มีการจัดการยังไงพวกไอ้ลดต้นทุนอาหาร
ต้นทุนอาหารของพี่เนี่ยก็คือหนึ่งพี่จะปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าปลูกอ้อยปลูกมัน
ครับ อืม
ที่ว่างตรงไหนเราปลูกเลย
ที่ใช้เลี้ยงหนูเนาะ
ใช่ที่ใช้เลี้ยงหนูทุกอย่างคือหนึ่งแล้วก็คิดค้นวิธีที่ว่าจะทำยังไงให้ต้นทุนมันต่ำลงอาจจะเอามาผสมเอง
อืม ครับ อืม
พี่ก็มีเอาลำมาผสม
ครับ
คิดนู่นคิดนี่แต่ก็ยังให้อย่างอื่นเสริมอย่างเช่นอาหารที่สำเร็จรูปที่มีขายทั่วๆไปพี่ก็ยังให้เสริมอยู่เพราะว่า เราก็ต้องสังเกตเราต้องมีการทดลองและมีการสังเกต
ครับ
ถ้ามันผิดปกติปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง วนกลับมาเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคือมันจะต้องมีการทดลองมีอะไร
อืม ครับ
พอพี่ได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ราคาหนูนะไม่ต้องกลัวเลย
คือพี่เป็นคนเลี้ยงหนูเองเนาะ
ใช่เลี้ยงหนูเอง
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง 100%
เลี้ยงมาแล้ว 4 ปี
ใช่เลี้ยงเอง
อืม คือแฟนพี่ได้ช่วยไหมหรือว่า
คือช่วยยกบ่อไง <laughs>
ยกบ่อแต่เราจะเป็นคนดูแลเป็นคนจัดการ
แต่ ใช่เป็นคนจัดการช่วยทำบ่อช่วยอะไรเงี้ยคือพี่ขอให้ช่วยเพราะว่าผู้หญิงเนาะแรงไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
นิดๆหน่อยๆอะได้อยู่แต่ว่าแรงไม่ได้
อืม แต่เราจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมด
ใช่ ใช่
ทั้งผสม
ทั้งผสมใช่
ทั้งดูหนู อืม
คือแฟนนี่จะ ไม่เป็นเลยคือจับหนูก็ไม่ได้ดูเพศก็ไม่ได้คือลูกก็ไม่เป็นคือไม่มีใครเป็นเลย
ไม่เป็นเลย ครับ อืม
คือพี่ศึกษามาตั้งแต่แรก
แล้วเขาสนับสนุนหรือว่าห้ามเราไหม
ตอนแรกห้าม
ตอนแรกห้าม
<laughs> ตอนแรกห้าม
หาว่าเราบ้าไหม
ใช่แน่นอน มีแต่คนบ้าๆ
<laughs> หาว่าเราบ้า อืม
ขนาดคนที่เขาจับหนูเป็นอาชีพแบบ
ครับ
จับหนูแบบทุ่งนาเนาะตีหนูอะไรเงี้ยขายอะเขาก็ยังบอกว่าบ้า
อืม ครับ
เออแต่ทุกวันเนี้ยคือตรงนั้นมันพลิกไปละ เขากลับมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
อืม
เออมันดีแล้วมันสร้างรายได้ได้
สร้างรายได้
ใช่
ครับ
เราไม่ต้องการเยอะนะเพียงแค่ว่าเรามีตลอดก็พอ
ไม่ต้องการเยอะ
ใช่
แต่มีตลอด
ใช่มีตลอด
อันนี้คือหัวใจหลักของพี่เลย
ใช่หัวใจหลักของพี่คือ
อืม
เรา ทุกอย่างเราทำอ่ะเราไม่ต้องนึกถึงคำว่ารวยหรอก
ครับ
แต่เราทำแล้วให้มันมีตลอด
อืม
ถึงลูกค้าตลอด
ครับ
และเรามีตลอด
อืม
แค่นี้แหละคือเราธุรกิจเราก็จะไปได้ละ
ลูกค้าที่เข้ามานี่คือ ไม่ว่างเปล่าแล้วคือได้หนูไปแน่นอน
ใช่คุณได้หนูไปแน่นอนไม่ว่าจะเป็นหนูเลี้ยงหนูกินหรือว่าลูกหนู
ครับ อืม
คือคุณมาคุณต้องได้
ครับ
คือเรามีให้คุณได้ แต่ว่าคุณอย่าไปถามว่าเอ้ยเลี้ยงหนูแล้วต้องรวยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ไม่ไม่เราของพี่ไม่ได้ถึงคิดถึงจุดนั้นนะ
อืม
เพียงแค่ว่าเราอยู่ได้เรามีอะไรทำที่แบบมันเป็นเสริมขึ้นมาตรงเนี้ย
คือของพี่ก็มีทำงานหลักอยู่ด้วย
ใช่ทำงานหลักอยู่ด้วย
อืมเลี้ยงหนูก็อาชีพเสริมไป
ใช่
คือเราเอาเวลาไหนมาดูบ้างครับ
ตอนเลิกงานเราเลิกงาน5 โมงเย็นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำ ทุกอย่างในบ้านก่อนเนาะต้องเคลียร์ในบ้านเสร็จก่อนพอเคลียร์ในบ้านเสร็จปุ๊บก็อาจจะ
อืม หน้าที่แม่บ้านเนาะ
ใช่แล้วเราก็ถึงจะออกมาข้างนอก
ครับ
อันนี้ก็คืออาจจะเสร็จสัก4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรเงี้ย หนูแค่เนี้ยนะอย่าคิดว่ามันใช้เวลานิดเดียว
ครับ
ก็ประมาณ3-4 ชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเราต้องเอาใจใส่เราต้องดูแลเรื่องความสะอาดบ้างอะไรบ้างเราต้องดูค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ อืม
มันจะไปได้เรื่อย
คือตอนนี้ก็มี ข้างนอกมาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปต่อยอดเยอะแล้วเนาะ
ๆก็พอสมควร
มีเรื่อยๆเนาะ
ใช่มีเรื่อย
ส่วนใหญ่แล้วพี่ กระจายยังไง
ๆพี่จะแนะนำ
คือตลาด ที่ทำยังไง
พี่ส่วนใหญ่คือจะเป็นปากต่อปาก
ปากต่อปาก
มากกว่าใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้เปิดขายแบบว่า
อืม
เป็นหลัก เพราะว่า สิ่งที่พี่คิดตอนแรกคือพี่ต้องการผลิตหนูเนื้อเพื่อออกสู่ตลาด
ครับ ครับ
เพราะว่าละแวกเนี้ยเขากินหนูแต่ใช่เพราะว่าถ้าเรายึดหนูเนื้อเป็นตลาดได้เนี่ยเราจะมีอาชีพ
กินหนู
จากอาชีพเสริมมันสามารถกลายเป็นอาชีพหลักได้
ครับ
แล้วก็มันก็จะอยู่ได้ ถาวร
อืม
แต่เราถ้าเราจะมุ่งเน้นเฉพาะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปุ๊บเนี่ย หนูน่ะโตไม่ทัน
อืม จะลำบากเนาะ
เราใช่มันจะต้องตันวันหนึ่งมันจะต้องตัน
ครับ
แต่พี่มองแค่ตลาดหนูเนื้อเป็นหลัก
แต่ว่าหนูเนื้อนี่คือไม่ตัน
ไม่ตันยังไงก็ไม่ตัน
คนกินแล้วหมดไป
ใช่ ใช่คนกินแล้วหมดไป
อืม อาจจะได้ไม่มากแต่ก็ขายได้เรื่อย
ใช่นี่แหละข้อนี้แหละสำคัญ
ๆครับ
คือสิ่งที่พี่หวัง
คือกำไรที่เกิดนี่คือส่วนมากแล้วพี่ก็จะลดต้นทุนให้มากที่สุด
ใช่ต้นทุน
ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ
ใช่ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ
เลี้ยงอาหารแบบบ้านๆ
ใช่
ครับปลูกหญ้าปลูกอ้อยนะครับ
ใช่
อืม
เรามีอะไรเราพยายามมาดัดแปลงใช้กับของที่เรามี
ครับ
กับสิ่งที่เรามีเราต้องใช้เราพยายามซื้อให้น้อยที่สุด
อืม ครับ
ถ้าเรายิ่งซื้อน้อยที่สุด ต้นทุนเรายิ่งต่ำ
ซื้อในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เนาะ
ใช่ซื้อใน
อย่างเช่นพวกบ่อพวกอะไรนี่ที่เราผลิตเองลำบาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือเราจะรู้แล้วว่าเราผลิตต้นทุนของหนูเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่กี่ตัวกี่ตัว
ครับ
แล้วกว่าเขาจะโตหนูที่เราจะไปขายเนี่ยจะต้องอายุเท่าไหร่
ครับ
เราต้องรู้ว่าพื้นที่ของเราต้องการหนูอายุประมาณเท่าไหร่ด้วย
พื้นที่คือ
ใช่
ตลาดของเรา
ใช่ใช่
ต้องการหนูในลักษณะไหน
ใช่เราต้องรู้อย่างของที่เนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ3
อืม
เดือนเขาต้องการหนูแค่3
ครับ
เดือนเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง กระดูกยังอ่อน
อ๋อเขาเอาซื้อไปกินเนาะ
ใช่กระดูกยังอ่อนคือมันเขายังกินได้แต่ถ้าหนูที่มันเกินไป6
ครับ ครับ
เดือน7 เดือน8 เดือนเนี่ยคือเราจะต้องเอากระดูกทิ้งแหละเราจะต้องเอาแต่เนื้อ เป็น
ใช่
เนี่ยตรงนี้แหละคือสำคัญเขาต้องการกินได้หมดกินได้หมดคือถ้าเราส่งตลาดได้เนี่ยจะต้องเป็นหนู3
ครับ
เดือน
3 เดือนกำลังดีเนาะ
ใช่ใช่
ตลาดต้องการ
ใช่สำหรับของ
อืม
บริเวณนี้นะของพี่นะ
ครับ
แต่ที่อื่นพี่ก็ไม่แน่ใจเขาอาจจะต้องการหนูตัวใหญ่ๆตัวเป็นโลแต่ของพี่ไม่ต้องการขนาดนั้น
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรา คือหนูเนื้อเราขายได้ละแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะครับ
ใช่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พี่ถ้าสำหรับคนมาติดต่อของพี่นะพี่จะไม่ค่อยแนะนำให้เอา
เพราะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเวลามันไปต่างพื้นที่ต่างอากาศเนี่ยการปรับตัวของหนูเนี่ยก็ต้องใช้เวลา
อืม
ถึงพี่ผสมไปแล้วนะเวลาไปอยู่กับคุณไปถึงปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่า เดี๋ยวจะคลอดแล้วนะบางทีมันไม่คลอดบางทีมันคลอดมาปุ๊บบางทีเราไม่รู้นะมันกินลูกไปเลยคือมันด้วยความตื่นด้วยความอะไรพี่ต้องการ
ครับ
เป็นหนูเล็กมากกว่า จะแนะนำให้ลูกค้าที่มาเนี่ยซื้อหนูเล็กหนูเล็กเพื่อไปขุนเพื่อดูพัฒนาการเพื่อดูอะไรแล้วคุณจะได้รู้ว่าต้นทุนตั้งแต่คุณเลี้ยงหนูเล็ก
อืม ครับ
ไปจนถึงโตเนี่ย คุณใช้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วคุณคิดจะเลี้ยงต่อไหม
ครับ
อืม
คืออย่างที่พี่บอกเนาะ
ใช่
พี่เอาหนูมาปีหนึ่ง
ใช่
ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
อันนี้คือคุณรับหนูไป มันก็ไม่ใช่ว่าจะออกลูกให้เลย
ใช่
มันก็ต้องไปปรับตัว
ใช่
ปรับสภาพพื้นที่เนาะ
ใช่ทุกอย่าง
กว่าหนูจะคุ้นจะเคย
ใช่
ไหนจะสภาพเสียงไหนจะสภาพอากาศ
ใช่ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อืม
มันรวมกันเพราะว่าคือที่เราเลี้ยงที่เนี่ยนะเราไม่เคยแนะนำให้ลูกค้าว่าเฮ้ยต้องซื้อหนูใหญ่นะถามว่าหนูใหญ่ได้ราคาดีไหมได้ราคาดี
อืม
แต่เราส่วนมากเราก็เอ้ยเอาหนูเล็กไปดีกว่าคุณจะได้รู้หนึ่งคุณจะได้รู้ต้นทุนของคุณด้วย
ครับ อืม
จนถึงโตเนี่ยจนถึงที่คุณพอใจเนี่ยขายได้เนี่ยต้นทุนคุณเท่าไหร่
ครับ
เออคุณจะรู้หมดเลยแต่ถ้าเกิดคุณเอาหนูใหญ่ไปปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่รู้ละเฮ้ย ออกมาละได้ลูกได้อะไรเงี้ย เอาอีกเอาอีกซื้อมาอีกซื้อมาอีกแต่คุณรู้ไหมว่าต้นทุนที่ตรงเนี้ยจากบ่อจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วแต่เวลาคุณจะไปขายคุณจะขายราคาต่ำไม่ได้
ครับ
เออตรงนี้แหละเป็นหลัก
พอเราขายราคาสูงก็คนซื้อก็ลำบากก็จะขายไม่ออกก็จะท้อแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่บางคนท้อบางคนหนึ่งหาตลาดไม่เก่ง
อืม ครับ
สำคัญมากเลยตลาด
ตลาด
พี่บอกแล้วตลาดกับต้นทุนหัวใจหลักของการเลี้ยงหนูเลยตลาดกับต้นทุน
ครับ
คุณต้องมีตลาด
อืม
ต้นทุนลดยังไงให้ต่ำที่สุด
ครับ
เนี่ยสองข้อนี่แหละคุณไม่ต้องไปนึกอะไรเอ้ยคนนู้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงดีอย่างนี้ไม่นะ ต้นทุนมันมีแต่เพิ่มขึ้น หนูเนี่ยกินเขาเรียกกินไม่หยุดเนาะกินไม่หยุดกินเรื่อยๆกินแบบ
ครับ
กินเท่าไหร่เหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มคือเขาจะกินของเขาแบบนั่นเลยแล้วไม่บางทีกินไม่ว่านะกินแล้วเหมือนแบบคุยทิ้ง
อืม อืม
คุยทิ้งอยู่ในนั้นแหละ
เล่น
ใช่เล่นแต่นี้ถ้าเราไม่แบบว่าไม่ดูไม่อะไรที่แบบว่าเลี้ยงแล้วปล่อยเราก็จะคิดว่าเอ้ยมันกินเก่งมันอะไรงี้ป่ะ มันกระจัดกระจายอยู่ในบ่ออย่างเดียว
ต้นทุนเราก็จะเปลืองในนั้น
ใช่จะเปลืองในนั้นด้วยทุกอย่าง
อืม อืม
ทุกอย่างคือต้นทุน
ครับ
หัวใจของมันอยู่ตรงนี้แหละ
คือตลาดของพี่นี่ผมเชื่อแล้วว่า ได้แน่นอนละในหมู่บ้านนี้คือว่าขายหนูเนื้อได้แน่นอน
ได้ ค่ะ ได้
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่คือจะพยายามแนะนำลูกค้าเนาะ
ใช่
ว่าให้เอาไปขุนเอาจะดีกว่า
ใช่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 เราก็
อืม
นอกจากว่าลูกค้าบางคนอามาแบบเอ้ยไม่เอาผมจะเอาแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็อ่ะแล้วแต่คุณ
อืม ครับ
เราก็ให้เลือก เลือก ไม่ได้ปิดกั้นแต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่มัน ที่ดีไปนะได้แบบว่าเลี้ยงแล้วไปต่อได้ไม่ใช่เลี้ยงไปแล้วจบเลี้ยงไปแล้วจบบางคนเลี้ยงไปจบ
อืม คือของพี่นี่ไม่ใช่อาชีพหลักเนาะ
ไม่ใช่อาชีพหลัก
เป็นอาชีพ
อาชีพ
เสริม
เสริม
อืมทำงานประจำอยู่แล้ว
ใช่ทำงานบริษัท <laughs> ใช่
เลี้ยงหนูด้วย โอ้โหเก่งมากเลยนะ มี เจอปัญหาอะไรบ้างไหมในการเลี้ยงหนู
ปัญหา ปัญหาก็ทั่วๆไปนะแต่ว่า
ครับ
มันผ่านมาหมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นกัด
อืม
ลูก ผสมแล้วเหมือนประมาณว่า ถ้าเราสลับ เขาเรียกว่าอะไรสลับคู่แล้วบางทีตัวผู้ตายตัวเมียตาย
ครับ
คือปัญหาพวกนี้เราเจอมาหมดแล้ว เราก็แก้เราก็สังเกตแล้วเราก็แก้เราก็แก้ได้หมดแล้วมันจบในกระบวนการของมันละ ตรงเนี้ยคือพี่โอเคตอนเนี้ยคือพี่แค่ว่าทำยังไงให้มัน ต่อเนื่องให้มันต่อเนื่องตอนเนี้ยมันค่อนข้างคงที่
ครับ อืม
สำหรับเพราะว่าพี่เป็นคนที่ว่าสังเกตแล้วก็ อย่างวันหยุดอะไรเนี่ยพี่จะมาอยู่แต่เนี่ย จนแบบลูกๆหรืออะไรถามว่าไปทำอะไรนักหนาอะไรเงี้ยทั้งวัน
<laughs>
พี่จะอยู่แต่กับเนี้ยคือบางทีเรานอนฟังเสียงอะ เราก็มีความสุขแล้วเอ้ยเราได้ยินเสียงหนูออกลูกแล้วนะอะไรเงี้ย คือมันได้หมดเลยอะคนที่รักคนที่ชอบที่จะทำแบบเนี้ยได้นะมันคือ
อืม ครับ
มันได้ด้วยใจทั้งหมด
อืม
เลย
ก็คือเรารัก
ใช
ในการเลี้ยงหนู
่ ใช่เรารัก
เราชอบ
ใช่ชอบชอบมาก
เราถึงอยู่กับมันได้เนาะ
ใช่เราถึงอยู่กับมันได้
อืม ถ้าเกิด ถ้าเกิดบางคนเห็นเขาเลี้ยงแล้วมีรายได้เฮ้ยอยากเลี้ยงบ้างอะไรบ้าง ใจไม่ได้ชอบ
ใช่
ก็จะไปลำบาก
ใช่ไปลำบาก
คือ เลี้ยงหนูไม่มีความอดทนแล้ว
อืม ใช่
เฮ้ยลูกไม่ออกเลยอะไรไม่ได้เลย
ใช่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 คุณพอเวลาคุณเจอปัญหาปุ๊บคุณจะท้อละ
ล้มเลิกแล้ว ครับ
ไม่ว่าจะตลาดไม่ว่าจะหนูไม่ออกลูกไม่ว่าจะหนูกินลูกหนู กัดหนูอะไรเงี้ยนะหนูตายหนูอะไรเงี้ยคุณจะท้อละคุณจะไปต่อไม่เป็นละแต่ถ้าเรารู้สึกรักรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบปุ๊บเนี่ยเราจะเอาใจใส่เขาทุกอย่าง
อืม อืม
เราจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาเราจะต้องดูว่าอันนี้จะต้องแก้ยังไงต้องลองผิดลองถูกพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะ
ก็อย่างที่พี่บอกเนาะกว่าจะประสบความสำเร็จก็ปีหนึ่งนี่คือตอนนั้นจะเลิกเลี้ยงแล้วใช่ไหม
ใช่ ท้อ <laughs> ท้อคือตายลูกหนูตายไปสี่คอกอะ
ท้อ <laughs> ท้อเนาะ ครับ
ลูกหนูอะที่แบบชาวนาเขาขุดมาให้อะตายไปสี่คอกเลย
อืม อืม
ตายไปสี่คอกปุ๊บเอ้ย เอ้ยบาปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะพี่เขาเอ้ยบาปหรือเปล่าเนี่ยเอาลูกหนูมาทรมานเนาะ
ครับ
บาปหรือเปล่าทำไปทำมาก็เลยบอกว่า อ่ะ ถ้าลูกหนูไม่ได้ก็ต้องเอาแม่มันละอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออพอได้ปุ๊บเนี่ยเราเขาเอ้ยพอมันเห็นสิ่งที่เราผลิตออกมาได้นะมันก็ภูมิใจใช่ไหม
อืม ครับ
ภูมิใจมันก็เลยแบบ อยากที่จะมีเพิ่มขึ้น
อืม
มีในลักษณะที่ว่าพอประมาณ ดู รายได้เราด้วยดูหลายๆอย่าง
ครับ
เราต้องดูอย่าแบบโหมทุ่ม ถ้าคุณไม่พร้อมคุณไม่ต้องไปโหมไม่ต้องไปทุ่มเพราะของพวกนี้นะมันเป็นระยะยาว
ครับ อืม
ไม่มีการตัน ถ้าคุณไม่ทำให้มันตันถ้าคุณไม่ท้อ ขออย่างเดียวคุณไม่ท้อถ้าเกิดคุณท้อปุ๊บนะมันจะตัน
ครับ
ตันตั้งแต่ความคิดเลยใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าความคิดคุณตันแล้วปุ๊บหนทางที่คุณจะไปต่อคุณก็ไม่มีแล้วมันก็จะจบ
ไม่ ไปไม่ได้ละ
ใช่
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราแบบว่าอยากให้คนที่เลี้ยงหนูด้วยกันเนี่ย
ครับ อืม
เดินเดินไปได้ในทางเดียวกัน
ครับ
เพราะว่ามันการเลี้ยงหนูมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด
ครับ
มันมีให้เราแบบเรื่อยๆ
อืม
ก็เหมือนคนที่ว่าปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมที่
ครับ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ถ้าเกิดมีคนที่จะสนใจนะครับ ถามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าเป็นหนูเนื้อนะครับติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ดูทางเฟซก็ได้อันดับแรกเลยคือเฟซ
เฟซ
คนเลี้ยงหนูหนูพุกปทุมธานี
คนเลี้ยงหนูหนูพุกปทุมธานี
ใช่แล้วก็เบอร์โทร
ครับ ครับ
089-7661894
ครับ
คือติดต่อพี่ที่สะดวกนะพี่เป็นคนทำงานนะเนาะทำงานบริษัทแต่นี้ก็คือจะเป็นตอนเที่ยงกับตอนเย็นถ้าตอนเย็นเนี่ยคือได้ตลอด
ครับ อืม
คือมันจะสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็ถ้าจะมาดูที่ฟาร์มก็ต้องเป็นวันอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์พี่จะอยู่ก็คือใช่วันหยุ
เพราะว่าหยุด อืม
ดก็ให้โทรนัดหรืออะไรก่อนแค่นี้เอง
ครับ
ก็มาดูได้ถ้าอยากสนใจเลี้ยงหรือว่าโทรมาปรึกษาอะไรแบบนี้นะพี่ไม่ปิดนะเพราะว่าต่างพื้นที่ต่าง
ครับ
เลี้ยงต่างขายการตลาดไม่เหมือนกัน
อืม
คือโทรปรึกษาได้ถามได้
ครับ
ไม่ปิด
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ปุ๊นะครับ
ค่ะ
คนเลี้ยงหนูเนาะ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ที่ให้ข้อมูลดีๆในการเลี้ยงหนูแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดี <laughs>